สวัสดีนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่พรจะพาเพื่อนๆมาชมบอนสีที่พี่พรเพาะหัวไว้นะคะเพื่อนๆพี่พรจะเพาะแบบนี้ใส่ถุงแบบนี้เกิดเร็วมากนะคะ เดี๋ยวพี่พรจะเปิดให้ดูเลยไม่ถึง2 อาทิตย์ก็เกิดนะทุกคน เนี่ย ถุงพลาสติกเราสามารถเก็บไว้ใช้ได้อีกนะ ต้นนี้คือหลวงราชเสน่หานะคะทุกคน หลวงราชเสน่หา พี่พรเพาะไว้ ไม่เกิน2เขียนไว้หนุมานออกศึก <laughs> เกิดมาเป็นหลวงราชเสน่หา ต้นเนี่ยนะคะ แล้วดูต้นอื่นไม่ถึง2 อาทิตย์เกิดนะทุกคน ตรงนี้คือ เกิดเร็วมาก ต้นนี้หนุมานออกศึกนะคะ โอ้หักหักหัก เป็นหัวบอนที่นำเข้าจากอินโดนีเซียนะเพื่อนๆที่พี่พรเอามาแบ่งปัน บางหัวพี่พรก็เก็บไว้เพาะ เลี้ยงเองที่บ้านนะคะ2 อาทิตย์เองไม่ถึง ด้วยซ้ำไป นี่พระนคร ต้นนี้พระนคร ถ้าเราใส่ถุงหุ้มแบบนี้มันเหมือนมันจะทำให้ความร้อนมัน อบอ้าวเนาะ อบนะทุกคน แล้วพี่พรก็จะปลูกให้ดูเตรียมหัวบอนไว้แล้ว ผสมดินไว้แล้วเตรียมหัวบอนไว้แล้วเนี่ย ต้นนี้พระนครนะคะ ต้นนี้พระนคร ต้นนี้หลวงราชเสน่หา ถ้าเราได้แบบนี้นะทุกคนถ้าเราไม่ไปผสมดินผิดหรือไปตั้งตากแดดนี่ไม่ตายเพราะว่าเขามีหัวถ้าเพาะแบบนี้ไม่ตายง่ายๆนะคะ ถ้าเราไม่ไปลดน้ำเค็มเกินไปหรือไปผสมดินใหม่เกินไปเค็มเกินไปเนี่ย เขาก็จะไม่ตายนะคะ เนี่ยคือเขามีหัว หัวเขาใหญ่ คือเขาเกิดจากหัวนะคะเนี่ย คือบอนหัวผา หัวบอนที่มาจากอินโดนีเซียนี่จะแข็งแรงมาก เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วไม่ใช่บอนอินโดแล้วนะทุกคนเป็นบอนไทยแล้วนะ พี่พรเป็นคนไทยเป็นคนเพาะแล้วก็เกิดที่เมืองไทยแผ่นดินไทย <laughs> เกิดที่เมืองไทยแผ่นดินไทยก็เป็นบอนไทยแล้วนะทุกคนเนี่ยหลวงราชเสน่หานี่เป็นบอนไทยแล้วนะ <laughs> ดูต้นนี้ทุกคนคือเขาหัวใหญ่มากเขาหัวใหญ่มากเลยที่นี้พี่พรใส่ถุง เนี่ยเขาม้วนเลย เราต้องดูถ้าบอนหัวใหญ่เราต้องใส่ถุงใหญ่นะ ม้วนเลย พับเลย พี่พรกะว่าจะเลี้ยงเป็นฟอร์มกอ ให้สวนพี่พรสวยลาย ต่อไปใครหาตับรามเกียรติ์มาหาที่บ้านพี่พรเลย ทุกคน ถุงยางถุงพลาสติกนะมันสั้นพี่พรเข้าตู้อบเขาม้วนเลยเห็นไหม ถ้าเขาหัวใหญ่นะเขาหัวใหญ่แล้วทีนี้พลังที่เขาจะส่งขึ้นมาน่ะ อู้รากทะลุเลยนะทุกคน เดี๋ยวอีกไม่นานพี่พรก็จะเปลี่ยนแป๊บเดียวรากทะลุเลย เนี่ย ถ้าเราไปปลูกใหม่เราไม่ไปผสมดินผิด หรือไปรดน้ำที่เค็มเกินไปหรือไปตั้งตากแดดเนี่ยไม่ตายแน่นอนค่ะทุกคนเนี่ยไม่ตาย นะคะโอ้ยพี่พรใส่ถุงพลาสติก สั้นไป ม้วนเลยเสียดายนี่หนุมานออกศึกนะทุกคนเนี่ย แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็ ตรงคืน ต้นนี้คือหลวงราชเสน่หา เนี่ย วิธีเอาออกแบบนี้นะใบเขาถึงจะไม่หักนะทุกคน เนี่ย โอ้มียักษ์ใหญ่ด้วย แมงมุมเข้าไปอยู่ตั้งแต่ตอนไหนนี่ ไปชักใยในถุงโอ้แมงมุมก็อยู่แบบนี้ได้นะ หัวเล็กก็เกิดเล็กนะทุกคน นี่คือหลวงราชเสน่หา กำลังทยอยเกิดพี่พรก็เพาะไว้นานเพาะไว้เยอะเหมือนกัน เดี๋ยวสวนพี่พรสักหน่อยอีกสักเดือนสองเดือนก็จะ เต็มสะพรั่งไปด้วยบอน เป็นบอนไทยแล้วนะทุกคน เกิดที่แผ่นดินไทย เกิดที่พื้นแผ่นดินไทยคนไทยเป็นคนปลูก ใช้ดินไทยปลูก <laughs> ไม่รู้ใครเอาของใครมาแหละ <laughs> ไม่รู้ใครเอาของใครมาแหละตอนนี้มาเป็นของคนไทยแล้วมาเป็นบอนที่สวนยายพรแล้วนะเนี่ย ที่สำคัญคือเขาให้ความสวยงามนะทุกคนเนี่ย ต้นนี้หลวงราชเสน่หานะคะ แล้วแต่เนาะพี่พรก็พูดตลกไปแค่นั้นแหละ เราเอาที่ความสวยงามความชอบความสบายใจนะทุกคน แล้วพี่พรจะปลูกให้ดูพี่พรเตรียมหัวบอนไว้แล้ว ก็จะมีบอนที่สวนพี่พรเองที่เขายุบใบไป นี่เป็นบอนที่สวนเขายุบใบไปพี่พรก็ตัดเลย ได้ 3-4 หัวพี่พรก็มาแบ่งออกก็จะได้หลายต้น เนี่ย แล้วเขาเกิดมาเราจะรู้เองแหละว่าต้นไหนเป็นต้นไหนนะคะเดี๋ยวมาดูกับพี่พรพี่พรจะปลูกแบบไหนนะคะ ถ้าหัวเล็กพี่นี่ดินพี่พรก็ผสมมาแล้วนะทุกคน ก็ใบก้ามปูหมัก ใบก้ามปูหมักกับแกบเผา แกบขาวนิดหน่อยนะคะ แกบเผานี่จะทิ้งไม่ได้เลยกันหัวเน่าเนาะทุกคน ถ้าหัวเล็กก็จะใส่กระถางเล็กนี่แหละ เนี่ย เคี่ยว หักอย่างนี้เกิดนะทุกคนเนี่ยหมกไว้เลยเนี่ย ง่ายๆขอให้เรามีหัวบอน มีหัวบอนมี ดิน มีกระถางเราก็ทำได้แล้วเนี่ยเกิดหมดเลยเนี่ยทุกคน ต้นเล็กเราก็ใส่หัวเล็กไปเลย เคี่ยวทั้งนั้นเลย ที่จริงตอนตัวนี้ตัดสั้นเลยก็ได้นะทุกคน ตัดจำเลยมิดเลย ให้เขางอกขึ้นมาใหม่ หัวบอนที่พี่พรนำเข้ามาจากอินโดนีเซียถ้าใครยังไม่เคยปลูกยังไม่เคยมีบอนสักต้นเนี่ย สมควรปลูกนะทุกคนเพราะว่ามันถูกแล้วก็ได้บอนถือว่าเป็นบอนที่มี ราคา เป็นบอนหายากอยู่นะอย่างหนุมานออกศึกหลวงราชเสน่หา พระนครชายชน หงเหินพวกนี้ คือบ้านเรามันมียังไม่เยอะที่บ้านเราที่มีเยอะที่สุดก็คือฮกหลง เจ้ากรุงไกเซอร์เจ้ากรุงเดนมาร์กสาวน้อยป่าแป้งพวกนี้นะ คือพวกนี้เรา ทำเสร็จแล้วเราเพาะเสร็จแล้วเราก็ได้ขายอยู่แต่ได้ขายราคาถูกนะทุกคนได้ขายอันนี้อย่างต่ำถ้างอกขึ้นมาแบบนี้นะพี่พรก็ขายเลยนะ นี่หัวดั้งเดิมเขาประมาณนี้ นี่หนุมานอกศึกเมื่อเขาขึ้นขนาดนี้แล้วนะพี่พรก็แบ่งปันที่700-800เลยนะทุกคนเนี่ย ถ้าเขาใหญ่เป็นฟอร์มกอขึ้นมากว่านี้ก็ แบ่งปันเป็นพันพันกว่านะคะเนี่ยพี่พรก็จะแบ่งตามขนาดหัวตามขนาดไซส์นะคะทุกคน ถ้าต้นเล็กพี่พรก็จะใส่กระถางเล็ก พี่พรก็จะมีความจำอยู่ในตัวเนี่ยแหละ เนี่ยถ้าเล็กๆแบบนี้ก็รู้ว่าออกจากกระถางเนี่ยต้นเล็กอย่างนี้ ถ้าเขาขึ้นแล้วก็แบ่งปัน แล้วแต่ความสวย แล้วแต่ความขนาดนะคะ ง่ายๆนะทุกคน ขอให้เรามีแม่พันธุ์ เนาะ อันนี้ตัดออกไปเลยเอาสั้นๆ แล้วทีนี้ถ้าหัวเขาใหญ่ขึ้นมาหน่อยเราก็จะใช้รุ่นนี้นะทุกคนใช้กระถางรุ่นนี้ ใช้กระถางรุ่นนี้ ตัดออกเลย ไม่ต้องให้มันโผล่ เดี๋ยวเขางอกขึ้นมาเอง ทำเสร็จแล้วพี่พรก็จะหยอดน้ำสักหน่อยแล้วก็จะใส่ถุงพลาสติก ไว้เขาก็จะเกิดง่ายนะทุกคน เขาก็จะเกิดเร็วเนี่ย พี่พรก็ทำแบบนี้แหละ หัวนี้พี่พรจำได้หนุมานเข้าเฝ้า เอาไว้นี่เลยไม่ต้องผ่าถ้าผ่านี้ก็ได้ไม่น้อยนะทุกคน แต่พี่พรช่วงนี้ไม่มีเวลาผ่า ให้เขาเกิดเป็นฟอร์มกอไปเลย เมื่อปลูกแบบนี้แล้วพี่พรก็จะใส่ถุงพลาสติกแบบนี้นะคะ แล้วเขาจะเกิดง่ายนะทุกคนคือมันร้อนเนี่ย แต่พี่พรจะเอาน้ำหยอดสักหน่อยก่อน อันนี้ทำให้เพื่อนๆดูก็จะรัดไว้ให้แน่นเอาน้ำหยอดสักหน่อยก่อน โอเคนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่พรด้วยนะคะค่ะการเลี้ยงบอนสีหรือเราปลูกพืชปลูกอะไรก็ช่าง ถ้าเราชอบเราก็มีความสุขถ้าเรารักที่จะทำนะคะทุกคนแต่เราต้องมีความอดทนมีความอดทนมีความ สม่ำเสมอไม่ใช่ว่ากระแสราคาเขาจะลงเราก็ดูแลเขาเราก็รักเขาเหมือนเดิมหรือกระแสเขาจะขึ้นเราก็ดูแลก็รักเขาเหมือนเดิมค่ะอันนี้เราเลี้ยงด้วยความรักเลี้ยงด้วยความชอบนะคะแล้วเราก็จะเกิดความสุขเองนะคะเมื่อบอนสีเราสวยเรางามถ้าเรามีมากมีเยอะเราแบ่งปันเพื่อนๆได้เราก็ เกิดมูลค่าในตัวของเขาเองเขามีมูลค่าอยู่ในตัวของเขาเองอยู่แล้วนะคะบอนสีนอกจากเขา ให้ความสวยความงามเขาแล้วเขายังเป็นบ้าน มีความพิเศษอยู่ในตัวของเขาอยู่แล้วนะทุกคนค่ะคือเขาเป็นไม้ดอกเป็นไม้ประดับเป็นไม้กระถางเป็นไม้ฟอกอากาศนะคะค่ะสำหรับวันนี้พี่พร ขอลาแล้วนะคะขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุขทุกวันและตลอดไปขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้าชมคลิปพี่พรนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะโชคดีนะคะทุกคน